สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันนะครับ ในคลิปนี้ผมอยากจะมาเก็บตกหลังเกม ACL กันสักหน่อย หลังชัยชนะนัดประวัติศาสตร์ในรายการ เอเอฟซี Champions League ของทีมเชียงรายยูไนเต็ดที่สามารถพลิกฟอร์มจากความพ่ายแพ้เละเทะในเกมที่แล้ว กลับมาล้างแค้นเอาชนะทีมอย่าง เอฟซี โซล ได้แบบสุดเซอร์ไพรส์ ซึ่งอะไรที่ทำให้ทัพกวางโซ้งกลายเป็นเหมือนกับคนละทีมได้ภายในระยะเวลาแค่ สองถึงสาม วัน ในคลิปนี้ผมลองวิเคราะห์จากสิ่งที่ผมได้เห็นจากเกมในวันนี้ที่เป็นปัจจัยที่นำพวกเขาไปสู่ชัยชนะในเกมนี้มาฝากกัน ไม่แน่ใจว่าจะตรงกับที่หลายท่านคิดเอาไว้หรือเปล่า แต่ลองไปฟังกันดูครับ โดยปัจจัยข้อแรกที่ผมมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการนำไปสู่ผลการแข่งขันที่ดีในเกมนี้ของทีมเชียงรายก็คือความมุ่งมั่นของผู้เล่นทุกคน ดังที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าผู้เล่นของทีมเชียงรายยูไนเต็ดลงมาเล่นเกมนี้กันด้วยแววตาที่มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ตัวจากความพ่ายแพ้แบบยับเยินในเกมที่ผ่านมา จากเกมก่อนที่ผู้เล่นหลายคนดูรนๆไม่นิ่งทั้งในส่วนของเกมรับและก็เกมรุก แต่ว่าในเกมนี้มันแทบไม่มีให้เห็น ซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะมีผลมาจากปัจจัยข้อที่สอง นั่นก็คือแท็กติกการเล่นของพวกเขาที่เปลี่ยนไป ดังจะเห็นได้ว่าผู้เล่นของทีมเชียงรายนั้นลงมาเล่นเกมนี้ด้วยแท็กติกการเล่นที่ต่างจากเกมก่อน พวกเขาเล่นกันแบบ compact แล้วก็ยืนใกล้กันมากขึ้น ทำให้ผู้เล่นสามารถ support การเล่นกันได้มากขึ้น มีการป้องกันที่ลึกขึ้น ทำให้ผู้เล่นโซลไม่มีที่ว่างมากนักสำหรับการทำเกมรุกในแดนสุดท้าย ส่วนในยามที่เชียงรายเล่นเกมรุก ก็จะมีผู้เล่นอย่างน้อยสามคนคอยสอดประสานรับส่งบอลกันอยู่ตลอด หรือแม้ในสถานการณ์คับขัน โดนผู้เล่น เอฟซี โซลเข้ามาบีบไม่ว่าจะพื้นที่ใดของสนาม พวกเขาก็จะสามารถแกะ pressing ออกมาได้เกือบตลอด ซึ่งมันก็สัมพันธ์กันกับปัจจัยแห่งชัยชนะข้อถัดมานั่นก็คือเรื่องของ speed บอลที่เชียงรายยูไนเต็ดมีการเล่นที่เร็วขึ้นอย่างชัดเจนทำให้การเล่นเกมโต้กลับที่เปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าเกมที่แล้วเป็นอย่างมาก อันส่งผลให้พวกเขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้เป็นรูปเป็นร่างมากกว่าเดิม ส่วนปัจจัยข้อถัดมาอันเป็นข้อสุดท้ายที่อาจจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดที่นำทีมเชียงรายยูไนเต็ดไปสู่ สาม คะแนนสำคัญในเกมนี้ก็คือ การพ้นโทษแบนกลับมาสู่ทัพกว่างโซ้งของบิลโรซิมา การได้บิลโรซิมากลับมาลงสนามในเกมนี้มีผลกับทีมเชียงรายเป็นอย่างมาก เพราะว่านอกเหนือจากจังหวะการจบสกอร์ที่เด็ดขาดและก็การใช้โอกาสที่ไม่เปลืองแล้ว การเล่นของบิลมีการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบตัวของเขาได้ดีอย่างมาก เขาจะขยับลงมาเชื่อมเกมกับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อยู่ตลอดเวลา มีประโยชน์ในการพักบอลเก็บบอล มีการช่วยการเล่นเกมรับในแดนบน และยังมีความสามารถในการเอาตัวรอดด้วยตัวเองได้อีกด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นักจากจ้าจ้าในเกมที่แล้ว ครับ นั่นก็คือบางความแตกต่างจากเกมที่แล้วของทีมเชียงรายยูไนเต็ดที่นำมาสู่ชัยชนะที่สำคัญในแมตช์นี้ที่ผมพอจะมองเห็น ซึ่งถ้าใครมีความคิดเห็นที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร ก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลย สำหรับเกมถัดไปของทีมเชียงรายนั้นจะเป็นการพบกับทีมเมลเบิร์นวิกตอรี่ในวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ยังไงก็รอชมและเชียร์ตัวแทนของลีกไทยของเรากันด้วยครับ เชื่อว่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าจะได้ลุ้นเป็นอย่างมาก เพราะในตอนนี้แม้ว่าพวกเขาจะมีแค่ สาม คะแนนและยังรั้งเป็นบ๊วยของกลุ่มอยู่เช่นเดิมจากผลต่างประตูได้เสียที่เป็นรองทีมเมลเบิร์น แต่ว่าพวกเขาก็ยังมีโอกาสเข้ารอบได้อยู่ ถ้าสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดในอีก สอง เกมที่เหลือ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า อย่าลืมไปคอมเมนต์ชมนักเตะเชียงรายกันเยอะๆด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ